สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ พี่น้อง มาปอดสตรอเบอรี่ ไอ้จ้อยสิซื้อเบ็ดกู้เขินพี่น้อง น้องจ๊ะ พริกไงพริกหวาน Kartoffeln Kartoffeln ช่วยหามัน Kartoffeln ผักพี่น้องผัก เขือเทศ เขือเทศเขือหยังแหน่ เขือม่วงพี่น้องบักเขือม่วง เอาบักเขือไปซุป พิซซ่า พิซซ่า
Eine Pizza.
ไหนไหนเอาปลาฮักไฟป่ะป้ามักมาฮักไฟไอ้นะ
Welches?
ในการนั่นน่ะ เอาไอ้นะ
Lange, lange,
พริกหยวกพี่น้องนี่พริกหยวก ไอ้จ้อยเอาอันหนึ่ง
Großes oder so ein kleines?
เอาโกรเซอร์นี่ล่ะ
Noch weiter.
น้องเห็นบ่ แฟนเราฮะ แฟนเราเขาเอามาขายพี่น้อง แฟนเราไหมพี่น้อง มันเอามาขาย แฟนเรา นี่บักแตง มินิกัวเกิน ให้จอยมาซื้อผักนะพี่น้อง เปตาซีเลย เอาก่อนพี่น้องจ้ะ เพนสลัด เท่าไหร่นี่เพนสลัด ขายเอโรน้อย เอาสอง มาซื้อผักให้พี่น้องมื้อนี้ กินผักอย่างเดียว อืม ซื้อผักพี่น้องจ้าซื้อผัก ซื้อผักพี่น้อง ไอ้จอยสิเฮ็ดลาซานญ่าพี่น้องไอ้จอยสิมาหาแนวเครื่องลาซานญ่า บัวป้าฝนลาซานญ่า นี่ลาซานญ่าแบบนี้ไหมพี่น้องยายจอยสิเฮ็ด หาเครื่องลาซานญ่ากันพี่น้องจ้ะ หึ
Du musst entweder sowas mitnehmen dann oder musst Blätterteig eben dann von Teig ich.
อันไทยนะ
Ich habe keinen anderen Teig gefunden oder selber machen.
เซเวอร์มาร์เก็ตไทยไทยลาซานญ่าไทย
Teig.
อะไรวะ
Ja? Ich hab,
สู้ สู้ลาซานญ่าน่ะ
du kannst höchstens einen Pizzateig nehmen oder du musst selber einen machen.
Selber Teig machen นะ
Zum Beispiel.
ไม่เจอว่าเฮ็ดลาซานญ่าหาหาเครื่องบ่เห็นพี่น้อง หาแผ่นมันบ่เห็น ว่ายายจ้อยขี้คร้านเฮ็ดแผ่นมันเนาะพี่น้องเนาะอยากซื้อสำเร็จรูปแล้วไปเฮ็ดเลยมันยังไง